สวัสดีคุณผู้หญิงทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดต่อกับผู้ชายซ้ายฝอผู้ชายต่างชาติ ผู้ชายโอปป้า และอื่นๆที่ไม่ใช่คนไทยนะ ทุกๆคนนะคะที่คุยกับ ผู้ชาย แล้วคุณก็ มีความ ต้องการเอาความต้องการแล้วกัน เราไม่พูดถึงความอยากได้เพราะกำลังนึกถึงคำและตีแผ่ความหมายในหัวโบทเองแหละ ความต้องการกับความอยากได้เนี่ย มันต่างกัน เอาเป็นว่าคุณที่เอาจริงอะคุณเอาจริง คุณอยากมีผู้ชายเป็นของตัวเองจริง ๆ จังๆ แล้วคุณก็คุยสเปะสปะ คุณไม่โฟกัส คุณไม่ เจาะจงสิ่งที่คุยให้ชัดเจน หรือ คุณไม่เลือกเลิก เลิกซะนะ <laughs> คุณต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนวิธีการคุย จากการที่คุณติดต่อใครก็ได้ คุณก็ต้องเปลี่ยน คุณต้อง มีสเปคผู้ชายที่ตัวเองจะติดต่อที่คุณต้องการจะมีความผูกพัน ฉันแฟนแล้วก็เลยกันไปจนถึงขั้น แต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา แล้วตั้งสเปคแบบไหน คุณไปฟังที่บทพูดไว้ว่าตั้งสเปค ผู้ชายของเรากันดีกว่านะ ไปดูนะคะ ไปดูเป็นไอเดียว่าอะไรแบบไหนยังไง ส่วนในเรื่องของการคุย ตอนนี้เราจะไม่พูดถึงว่าภาษาคุณเก่งไม่เก่งนะ เอาเรื่องของการคุยก่อน ถ้าคุณไม่เลือกเนี่ย คุณก็ คงเจอหรืออาจจะเจอหรือเจอแน่ๆ หรือใครไม่เคยเจอเลยอันนี้ก็ดีไปนะ คนที่มาคุยเรื่องหื่นๆเรื่องกามารมณ์ แล้วใช้คำภาษาอังกฤษที่ไม่สุภาพเลยนะคะ คนเหล่านี้ก็คือ ปิดจ็อบไม่เอาไม่คุยไม่คุย เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็มีคำพูดที่สุภาพและไม่สุภาพ คือคำพูดที่หยาบคายอ่ะ ผู้ชายดีๆอ่ะเขาก็มาหาผู้หญิงดีๆอ่ะ เขาไม่ใช้กันเขาไม่ใช้ในชีวิตประจำวันนะอาจจะมีหลุดๆบ้าง คือถ้าเขาอาจจะโมโห ก็มีพูดมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดย ทั่วๆไปในการพูดกับผู้หญิงอ่ะเขาจะไม่พูดคำที่ไม่สุภาพใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าคุณเจอพวกคุยกับคุณแล้วก็ใช้คำหยาบคายไม่สุภาพกับคุณ ตัดไปตัดไปถ้าคุณต้องการจะคบผู้ชายจริงจังนะจะหาเนี่ย ไม่รู้จะได้คบไม่คบไม่รู้นะ ก็ต้องตัดออกไปนะคะ ในเรื่องของการพูดคุยก็อย่าเสียเวลาโบแนะนำว่าถ้าคุณคุยกับเขาทุกวัน ถ้าเขามาคุยกับคุณได้ทุกวัน ภายใน7วันเนี่ยนะคุณต้องรู้แล้วว่า เขาอะคิดเหมือนคุณไหม แล้ว เขา มีจุดมุ่งหมายอะไรใน การมีคู่ชีวิตหรือเขามีลูกไหมเขาอยู่กับใครเขาอยู่บ้านยังไงอาชีพอะไร มีหนี้มีสินอะไรบ้างคือไม่ได้แบบรู้ทั้งหมดนะเป็นไอเดียทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะต่อกับผู้ชายคนนี้ไหมไงอย่างโป๊นะโป๊ก็ต้องถามแต่วิธีการถามเนี่ยเราก็จะมีการถามที่แตกต่างกันเพราะว่า คนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบถามตรงๆบางคนเราก็ต้องตะล่อมถามแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์เอาเองจากข้อมูลที่เขาให้มาทางอ้อมไงทางอ้อมว่าอ๋อเขาน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นคือภายใน7วันเนี่ยต้องรู้แล้วแต่ถ้าใครที่เจอผู้ชายที่บอกว่ายุ่งงานยุ่งไม่มีเวลาอันนี้เราไม่พูดถึงว่าเป็นสแกมเมอร์นะ เป็นคนที่มีงานยุ่งไม่มีเวลานั่นนี่นู่นคุณถามตัวเองก่อนเลยสิ่งแรกคุณจะรอไหมล่ะสำหรับป้าโอ๊ตแล้วไม่รอนะ ผู้ชายที่เข้ามาคุยกับป้าโอ๊ต คุณบอกว่าคุณพร้อมที่จะมีใครคนหนึ่งที่จะมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วแต่แค่มาติดต่อเพื่อจะทำความรู้จักกันให้ได้สม่ำเสมอทุกๆวัน หรือ2วัน คุณยังไม่มีเวลาคุณทำไม่ได้อย่างเงี้ยแบบเนี้ยสำหรับป้าโอ๊ตอ่ะ คุณไม่พร้อมอ่ะเพราะว่าถ้าป้าโอ๊ตจะเลือกป้าก็ต้องเลือกติดต่อกับคนที่สม่ำเสมอให้เวลากับป้าโอ๊ตได้เหมือนกันไงอันนี้ก็คือ พื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่ คุณน่าจะพิจารณาแหละในการติดต่อกับผู้ชายต่างชาติสักคนหนึ่งนะ สั้นมากแต่ คิดว่าทุกคนเข้าใจนะส่วนรายละเอียดการพูดกันคุยกันแชทโป๊อยากจะทำเหมือนกันนะเดี๋ยวโป๊ขอไปคิดก่อนหาข้อมูลก่อนว่า เดี๋ยวนี้เขาพูดคุยอะไรกันบ้างไงน่าจะโต้ตอบอะไรแบบไหน มันมีหลายแง่หลายคำตอบอยู่เหมือนกันนะว่าจะประมาณไหนนะเพราะถ้าจะให้เอาแนวของโบโอ๊ตเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะไล่ผู้ชายมากกว่าไง <laughs> ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ